สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกท่านนะครับนี้ผมจะมาแบ่งปันเลขเด่นไทยปิดเย็นนะครับ ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับผม ปิดเย็นไม่ได้บอกสูตรเลยนะครับแต่จะเอาตัวเด่นมาให้เลยนะครับ ไทยเปิดบ่ายรูดสี่สองลงล่างหมดเลยครับ ไงก็ขออภัยนะครับ ปิดเย็นนะครับผมใช้สมาชิก รูด หนึ่งกับศูนย์นะครับ เน้น อัด อัดหนึ่งแล้วกันครับผม เน้นเน้นครับ จะเน้นตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหกแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์หกครับ เลขที่ชอบไทยเย็นก็คือ ชอบหนึ่งหกครับ แถมกันเบิ้ลด้วยนะครับ กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์ โอเคครับผม ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับปิดเย็นนี้ครับผม สูตรที่ใช้ครับผมใช้สิบล่างเอ้ย เดี๋ยวผมบอกสูตรด้วยดีกว่าครับ สูตรนะครับ สูตรเปลี่ยนทุกวัน บางรอบก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่เปลี่ยนทุกวันครับสูตรถ้าใช้สูตรเดิมมันไม่ได้เลยครับ สิบล่าง บวกเจ็ดบวกแปดนะครับสูตร นี่คือสูตรครับ ใช้สิบบนไทยเปิดบ่ายกับสิบล่างไทยเปิดบ่ายนะครับว่างบวกกับเจ็ดกับแปด โอเคครับผม ขอทุกท่านโชคดีครับปิดเย็นนี้ครับผมสวัสดีครับ